จุดมุ่งหมายของการรักษาศีลข้อที่สี่ คือไม่ทำลายสัตยธรรมในตัวตน สัตยธรรมคือการทรงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์ ซื่อตรง ความจริง จริงใจ พูดจริงทำจริง ซึ่งหมายถึงสัจจะนั่นเอง เมื่อสังคมมนุษย์เป็นการอยู่รวมกันอย่างเป็นหมู่เป็นเหล่า การที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือสังคมส่วนรวม ความซื่อสัตย์จึงมีบทบาทสำคัญมาก สัตยธรรมจึงเป็นการบำเพ็ญธาตุดิน เพราะแผ่นดินมีความหนักแน่นไม่แปรผัน ไม่ว่าสรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าสิ่งร้อนหนาวเย็น สะอาดสกปรกจะรสราดอย่างไร ก็สามารถรองรับให้สรรพสัตว์พึ่งพิงอาศัย ความซื่อสัตย์ของฟ้าดินจะเห็นได้ว่า การหมุนเวียนเปลี่ยนผันตามฤดูกาลของธรรมชาติ ถ้าหมุนเวียนถูกต้องตามกาลเวลา ก็ไม่เกิดเหตุวิปริต ความสันติสุขก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความเป็นสัตยธรรมของฟ้าดินนั้น คือการกระทำที่ตรงต่อสัจธรรมและสม่ำเสมอ หากเกิดอาการผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย ภัยพิบัติย่อมบังเกิดขึ้น มนุษย์ก็เฉกเช่นกัน ถ้าผิดต่อสัตยธรรมของตนเองแล้ว ภัยพิบัติย่อมบังเกิดขึ้นต่อตนเอง การบำเพ็ญสัตยธรรม มนุษย์ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและต่อผู้อื่น การปฏิบัติต่อสามีภรรยาต้องมีความจริงใจต่อกัน การปฏิบัติต่อเพื่อนฝูงต้องมีมโนธรรมและความซื่อสัตย์ การปฏิบัติต่อศัตรูต้องรู้จักการให้อภัย สังคมนั้นย่อมมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข พระพุทธองค์สอนให้เจริญศีล มุสาวาทาเวรมณี คือการไม่พูดปด ไม่พูดเท็จ ให้พูดจริงทำจริง ให้มีสัจจะความซื่อสัตย์ต่อกัน การบำเพ็ญสัตยธรรมย่อมต้องระมัดระวังต่ออารมณ์ของตัณหา หากปล่อยให้อารมณ์เช่นนี้ครอบงำจิตใจแล้ว ย่อมทำลายม้าม ซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือด คนที่ปฏิบัติผิดต่อสัตยธรรม เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ย่อมไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพื่อบำเพ็ญสัตยธรรม จึงได้เกิดกำเนิดเป็นไก่ ทำหน้าที่บอกกาลเวลาแก่มนุษย์ โดยไม่ผิดพลาด ไม่พูดปด มีสัจจะ ผู้คนก็จะให้ความเชื่อถือ อานิสงส์สิบสี่ประการของการรักษาศีลข้อที่สี่ หนึ่ง มีอินทรีย์ทั้งห้าผ่องใส สอง มีวาจาไพเราะอ่อนหวาน สาม มีฟันเสมอชิดสะอาด สี่ ไม่อ้วนจนเกินไป ห้า ไม่ผอมจนเกินไป หก ไม่สูงจนเกินไป เจ็ด ไม่เตี้ยจนเกินไป แปด กลิ่นปากหอมเหมือนดอกบัว เก้า ได้สัมผัสแต่ที่เป็นสุข สิบ มีบริวารล้วนขยันขันแข็ง สิบเอ็ด บุคคลอื่นจะเชื่อถือถ้อยคำ สิบสอง ลิ้นบางแดงอ่อนเหมือนกลีบดอกบัว สิบสาม ใจไม่ฟุ้งซ่าน สิบสี่ ไม่ติดอ่าง ไม่เป็นใบ้ ผลกรรมของการละเมิดศีลข้อที่สี่ บุคคลใดพูดปด พูดส่อเสียด นินทาให้ร้าย ตายแล้วย่อมไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย วิบากกรรมอย่างเบาที่สุดแก่ผู้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือ ถูกกล่าวตู่ แตกสามัคคี ได้ยินแต่คำไม่พอใจ และไม่น่าเชื่อถือ ผลกรรมในชาติต่อๆไป หนึ่ง พูดไม่ชัด สอง ฟันไม่เป็นระเบียบ สาม ปากเหม็นมาก สี่ ไอตัวร้อนจัด ห้า ตาไม่อยู่ในระดับปกติ หก กล่าววาจาด้วยปลายลิ้นและปลายปาก เจ็ด ท่าทางไม่สง่าผ่าเผย แปด จิตไม่เที่ยงคล้ายคนวิกลจริต หนทางทุเรา ตั้งสัจจะว่าจะไม่พลั้งปากพูดโกหก ส่อเสียด นินทา ด่าใคร พูดแต่สิ่งที่สมควรพูด อะไรไม่ควรพูดก็อดกลั้นไว้ หมั่นพูดหรือเผยแพร่ธรรมะให้คนอื่นฟังบ่อยๆ ทำตัวให้เป็นคนมีสัจจะเชื่อถือได้ หลักคำสอนของมหายาน ศีลข้อที่สี่ คือมุสาวาทาเวรมณี แปลว่าอะไร ไม่พูดปด ใครบ้างตั้งแต่เกิดมาพูดแต่ความจริงทั้งหมด มีไม่มี ไม่มี แล้วอย่างนี้เราปฏิบัติตามศีลแล้วหรืออย่างไรกัน ชาวพุทธทั้งหลาย อย่าลืมว่าการที่เรานั้นจะพูดปด หรือพูดจริงก็อยู่ที่กรรมวิธีในการพูด อย่างเช่น วันนี้แต่งตัวไปโรงเรียน บอกพ่อแม่ว่าจะไปโรงเรียน แล้วเรานั้นกลับไม่ไปโรงเรียน อย่างนี้ถูกต้องไหม แต่วันนี้มาถึงที่นี่แล้ว บางคนบอกว่าเราไปเที่ยวน้ำตกกันเถิด แต่ผลปรากฏว่าคนคนนั้นพูดปดให้ถูกหลอกมานั่งฟังธรรม ณ ที่นี้มีบ้างไหม การพูดปดอย่างนี้ใช้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่พูดปดเหล่านี้บอกว่าไปเที่ยวน้ำตกกันนะ แต่ปรากฏว่าถูกจับมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้ถือว่าคนคนนั้นมีทักษะในการพูด เพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้คนที่กำลังลุ่มหลงเหล่านั้นรู้ซึ้งถึงหนทางที่แท้จริง รู้ว่าคนเรานั้นเกิดมาแล้ว ประตูจิตพุทธะอยู่ที่ไหน เหตุใดจึงต้องถูกจับมานั่งอยู่ที่นี่ แต่หลังจากที่เราถูกจับมานั่งฟัง เราจะฟังเท่าไหร่ค่อยว่ากัน ถ้าใครเป็นอย่างนี้ก็ขอชมเชยคนผู้นั้น เพราะสามารถที่จะชักจูงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมารู้ซึ้งซึ่งสัจธรรม เพราะฉะนั้นใครพูดปดกับสิ่งเหล่านี้ถือว่าไม่ผิด แต่ในทางกลับกัน เรานั้นพูดปดทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน คอยยุแย่ คอยทำให้ผู้อื่นแตกแยก นี่ก็ถือว่าเรานั้นได้สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นแล้ว โทษที่กล่าวคำเท็จมักถูกล่อลวงให้เสียทรัพย์ ข้าวของและแกล้งฟ้องร้องด้วยความไม่เป็นจริง โทษที่กล่าวให้เขาแตกร้าวกันนั้น ทำให้แตกร้าวจากบิดา มารดา บุตรภรรยา คณาญาติ ปราศจากที่พึ่งพาอาศัย มิตรสหายที่ร่วมใจก็แตกกันไป โทษที่กล่าวคำหยาบ ทำให้ได้ยินได้ฟังแต่คำหยาบช้า ถูกติเตียน นินทา ดุด่า ว่าร้าย ด้วยคำหยาบคายหลายประการ โทษที่กล่าววาจาหาประโยชน์มิได้ ทำให้ได้แต่ฟังแต่เรื่องไร้สาระหามูลความจริงไม่ได้ โทษแห่งมุสาวาท ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี พระองค์ได้จัดให้มีมหรสพครั้งใหญ่ขึ้น โดยมีเหล่ามนุษย์ นาค ครุฑ เทพยดา พากันมาชมมหรสพเป็นจำนวนมาก ในครั้งนั้น มีเทพบุตรสี่องค์ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อมาชมมหรสพ เทพบุตรทั้งสี่องค์นั้นล้วนมีพวงมาลัยดอกไม้ทิพย์ประดับรอบศีรษะ กลิ่นดอกไม้ทิพย์นั้นได้หอมฟุ้งตลบอบอวลไปทั่วพระนคร พวกมนุษย์จึงเที่ยวสืบหากันว่าผู้ใดที่ประกอบดอกไม้ซึ่งมีกลิ่นหอมเช่นนี้ เทพบุตรเหล่านั้นจึงเหาะมาแสดงตนให้ปรากฏตรงหน้าพระราชวัง มหาชนที่มาประชุมอยู่ณที่นั้นจึงถามว่า พวกท่านมาจากสวรรค์ชั้นไหน มาเพื่อกิจธุระอันใดหรือ เรามาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาเพื่อชมมหรสพ เทพบุตรเหล่านั้นตอบ พวกมนุษย์จึงถามต่อไปว่า ดอกไม้ทิพย์ที่ท่านสวมศีรษะมานั้นมีชื่ออะไรเนาะ เมื่อมนุษย์ทั้งหลายได้ทราบว่า ดอกฟักทิพย์จึงได้กล่าวขอต่อเทพบุตรเพื่อจะขอทัดทรงบ้าง เหล่าเทพบุตรจึงตอบว่า ดอกไม้ทิพย์เหล่านี้มีอานุภาพมาก สมควรแก่หมู่เทพยดาพวกเดียวเท่านั้น ไม่สมควรแก่ผู้ไม่มีศีล ไม่มีปัญญา มีอัธยาศัยน้อมไปในทางชั่วช้าลามก ซึ่งมีอยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อตอบดังนี้แล้วเทพบุตรองค์ที่หนึ่งจึงกล่าวว่า ผู้ใดไม่ลักสิ่งของของผู้ใดไม่พูดเท็จ ได้รับยศถาแล้วไม่มัวเมา ผู้นั้นแลสมควรประดับดอกฟักทิพย์ ครั้งนั้นปุโรหิตของพระเจ้าพาราณสีได้ฟังคำของเทพบุตรองค์ที่หนึ่งแล้ว จึงคิดว่าคุณสมบัติเหล่านี้ไม่มีในตัวเราสักอย่าง แต่เราจะโกหกเพื่อจะรับเอาดอกฟักทิพย์มาประดับศีรษะ เพื่อให้มหาชนทั้งหลายเข้าใจว่าเราเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณสมบัติเหล่านี้ครบทุกอย่าง ครั้นรับเอาดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรนั้นมาประดับศีรษะตน แล้วก็ขอจากเทพบุตรองค์ที่สองต่อไปอีก เทพบุตรองค์ที่สองกล่าวว่า ผู้ใดแสวงหาทรัพย์ได้มาโดยชอบธรรม ไม่หลอกลวงเอาทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อได้ทรัพย์แล้วไม่ประมาทมัวเมา ผู้นั้นแลย่อมสมควรประดับดอกฟักทิพย์ ปุโรหิตจึงโกหกว่าตนมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบทุกประการ เมื่อรับเอาดอกฟักทิพย์มาสวมศีรษะของตนแล้ว จากนั้นจึงขอดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรองค์ที่สามต่อไปอีก เทพบุตรองค์ที่สามได้กล่าวว่า ผู้ใดมีจิตไม่จืดจางเร็ว และมีศรัทธาไม่คลายง่ายๆ ไม่บริโภคของอร่อยแต่ผู้เดียว ผู้นั้นแลย่อมสมควรประดับดอกฟักทิพย์ ปุโรหิตก็รับสมอ้างอีกเช่นเคย เมื่อรับเอาดอกฟักทิพย์มาสวมศีรษะของตนแล้ว ได้กล่าวขอต่อเทพบุตรองค์ที่สี่ต่อไปอีก เทพบุตรองค์ที่สี่จึงกล่าวว่า ผู้ใดไม่ด่าว่าสัตบุรุษทั้งในที่ต่อหน้าและลับหลัง พูดอย่างใดทำอย่างนั้น ผู้นั้นแลสมควรประดับดอกฟักทิพย์ ฝ่ายปุโรหิตก็กล่าวรับอีก พร้อมทั้งรับดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรองค์ที่สี่มาสวมศีรษะตนเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อเทพบุตรทั้งสี่ให้พวงมาลัยดอกฟักทิพย์แก่ปุโรหิตแล้ว ก็พากันกลับคืนสู่สวรรค์ ในขณะนั้นเองปุโรหิตเกิดอาการเจ็บปวดศีรษะแปลบปรับ เหมือนกับถูกทิ่มแทงด้วยปลายมีดที่แหลมคม ทั้งปวดตึงราวกับศีรษะถูกรัดไว้ด้วยเชือกเหล็ก ต้องล้มลงกลิ้งเกือกไปมาอยู่ณที่นั้นเอง มหาชนทั้งหลายต่างพากันถามว่าเกิดอะไรขึ้น ปุโรหิตจึงสารภาพว่า เราพูดเท็จเพื่อขอดอกฟักทิพย์จากเทวดามาสวมศีรษะของเรา ขอท่านทั้งหลายจงช่วยกันปลดพวงมาลัยดอกฟักทิพย์ออกจากศีรษะของเราด้วยเถิด คนทั้งหลายได้ช่วยกันปลดพวงมาลัยดอกฟักทิพย์อย่างสุดกำลังความสามารถ แต่ก็ไม่อาจปลดออกได้ จึงพากันหามปุโรหิตไปส่งยังเรือนของเขา ปุโรหิตได้ร้องไห้คร่ำครวญต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานถึงเจ็ดวัน พระราชาทรงปรึกษากับหมู่อมาตย์ว่าจะทำอย่างไรจึงจะช่วยปุโรหิตผู้ไม่มีศีลให้รอดพ้นจากความตายได้ อมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่าขอให้จัดมหรสพขึ้นใหม่ เทพบุตรทั้งสี่นั้นคงจะมาชมอีก พระองค์เห็นชอบด้วยจึงโปรดให้จัดมหรสพขึ้นอีก เทพบุตรทั้งสี่ก็มาปรากฏกายแก่มหาชนอีกครั้ง ปุโรหิตจึงกล่าวอ้อนวอนเทพบุตรเหล่านั้นว่า ขอเทพบุตรทั้งหลายจงช่วยชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด เทพบุตรทั้งสี่พากันติเตียนปุโรหิตนั้นในท่ามกลางมหาชนว่าดอกฟักทิพย์เหล่านี้ย่อมไม่สมควรแก่ผู้ไม่มีศีลไม่มีกัลยาณธรรมเช่นท่าน ท่านได้หลอกลวงพวกเราจึงได้รับผลแห่งมุสาวาทนั้น ครั้นกล่าวติเตียนแล้วจึงปลดพวงมาลัยนั้นออกจากศีรษะปุโรหิต จากนั้นก็ให้โอวาทแก่มหาชนให้ตั้งอยู่ในศีล แล้วพากันกลับไปสู่สวงสวรรค์ พวงมาลัยดอกไม้อันงดงามที่กลับกลายเป็นความแหลมคมเข้าทิ่มแทง จะสร้างความเจ็บปวดได้ก็เพียงกาย แต่ความเจ็บปวดรวดร้าวใจของปุโรหิตผู้นั้นไหนเลยจะบรรเทาลงได้ จากบุคคลผู้เคยเป็นที่เคารพนับถือ กลับต้องมีชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างน่าอับอาย นี่คือผลอันร้ายกาจของการโกหกหลอกลวง โทษมุสาวาท บุพกรรมของพระพุทธเจ้า เราเคยเป็นนักเลงชื่อปุณาลิ ในชาติก่อนๆได้กล่าวใส่ความพระปัจเจกพุทธเจ้า พระนามว่าสุรภิผู้มิได้ประทุษร้าย โดยผลแห่งกรรมนั้น เราจึงท่องเที่ยวไปในนรกสิ้นกาลนาน เสวยทุกขเวทนาสิ้นพันปีเป็นอันมาก โดยกรรมที่เหลือนั้นในภพสุดท้ายนี้ เราก็ถูกใส่ความโดยนางสุนทริกา เรื่องมีอยู่ว่า นางสุนทริกาเป็นนักบวชหญิง ถูกพวกเดียรถีจ้างวานใช้ให้ทำเป็นบอกใครต่อใครว่าจะไปค้างคืนกับพระสมณะโคดม แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วไปนอนค้างเสียที่อื่น พอรุ่งเช้าก็ทำเป็นเดินมาจากเชตวนาราม ซึ่งเป็นที่ประทับของเรา พออีกสองสามวันต่อมาพวกเดรัจฉีก็จ้างนักเลงไปฆ่านางสุนทริกา ทำเป็นประหนึ่งให้เห็นว่านางถูกฆ่าปิดปาก ผู้คนก็สงสัยว่าอาจจะเป็นจริง แต่พระราชาส่งคนออกสืบหาเบาะแส ก็สามารถจับพวกนักเลงได้ จึงตัดสินลงโทษทั้งนักเลงและผู้จ้างวานในที่สุด เราได้เคยบริภาษหรือพูดเสียดสีให้กับพระสาวกในพระธรรมวินัยของพระพุทธพระพุทธเจ้า ว่าท่านจงเคี้ยว จงกินข้าวเหนียวเถิด อย่ากินข้าวสาลีเลย ด้วยผลแห่งกรรมนั้น เราต้องบริโภคข้าวเหนียวอยู่สามเดือน ในเมื่อพราหมณ์นิมนต์ไปจำพรรษาอยู่ในเมืองเวรัญชลา แล้วลืมถวายอาหาร ได้อาศัยพวกพ่อค้าม้า ได้ถวายข้าวแดงที่ใช้เลี้ยงม้า เราชื่อว่าโชติปาระ ในกาลก่อนได้เคยกล่าวกับพระสุตคตะ พระนามว่ากัสสปะ ว่าการตรัสรู้เป็นของได้โดยยาก ท่านจะได้จากควงไม้โพธิที่ไหนกัน โดยผลแห่งกรรมนั้น เราได้บำเพ็ญทุกรกิริยาเป็นเวลานานถึงหกปี จึงได้บรรลุการตรัสรู้ เราไม่ได้บรรลุการตรัสรู้โดยทางนั้น หรือทางทุรกิริยา ซึ่งเป็นทางผิด แต่เพราะถูกกรรมเก่าทวงเอา ปากดีปากเสีย บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะไปที่แห่งใด เมื่อถูกซักถาม เขาไม่รู้ก็จะกล่าวว่ารู้ รู้ก็ว่าไม่รู้ ไม่เห็นก็ว่าเห็น เห็นก็ว่าไม่เห็น กล่าวแกล้งเท็จทั้งที่รู้ เพราะเห็นตนเอง เพราะเห็นแก่คนอื่น หรือเพราะเห็นแก่สินจ้าง นี่เรียกว่าคนปากอุจจาระ บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะไปที่แห่งใดก็ดี เมื่อถูกซักถาม เมื่อเขาไม่รู้ก็กล่าวไม่รู้ รู้ก็กล่าวรู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เห็นก็กล่าวว่าเห็น ย่อมไม่แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้ เพราะเห็นแก่ตน เพราะเห็นแก่คนอื่น หรือเพราะเห็นแก่สินจ้างรางวัล นี่เรียกว่าคนปากดอกไม้ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละคำหยาบ เว้นขาดจากคำหยาบ พูดแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะหู เป็นที่รักจับใจ เป็นวาจาของชาวเมือง เป็นที่รักที่ชอบของคนมาก นี่เรียกว่าคนปากน้ำผึ้ง โทษมุสาวาท ตายเพราะปาก มีเรื่องเล่าว่าพระโกกาลิกะกล่าวหาพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะว่ามีความปรารถนาลามก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามปรามถึงสามครั้งก็ไม่ฟัง ต่อมาไม่ช้าไม่นานก็เกิดโรคผุพองมีแผลใหญ่ขึ้นทุกที จนถึงต้องนอนบนใบตอง มีน้ำเหลืองและโลหิตไหลคล้ายปลาที่ถูกขอดเกล็ด ในที่สุดก็ทำกาละด้วยอาพาธนั้นและไปเกิดในปทุมนรก ก็เมื่อพระโกลาลิกะเกิดในปทุมนรกแล้ว พวกภิกษุสนทนากันในโรงธรรมว่า โอ้หนอ พระภิกษุโกลาลิกะ ถึงความพินาศมรณภาพ เพราะปากเสียของตนแท้ๆ เมื่อเธอด่าพระอัครสาวกทั้งสองอยู่ ได้ถูกแผ่นดินสูบแล้ว พระศาสดาเสด็จมาตรัสถาม ทรงทราบเนื้อความที่สนทนากันแล้วตรัสว่า มิใช่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้น แม้ในชาติก่อนถึงความพินาศวายวอดก็เพราะปากเสียของตนเหมือนกัน จึงได้ตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลมีเต่าอาศัยอยู่ในสระน้ำแห่งหนึ่ง ลูกหงส์สองตัว ซึ่งมีที่อยู่อาศัยในถ้ำทองบนภูเขาจิตตกูฏ อันเป็นสถานที่รื่นรม ได้พากันไปเที่ยวหากินที่สระน้ำแห่งนั้น จนสนิทสนมเป็นเพื่อนรักกับเต่า ในวันหนึ่งจึงเอ่ยปากชวนเต่าไปเที่ยวบ้านของตนว่า เพื่อนเอ๋ยไปเที่ยวถ้ำทองที่ภูเขาจิตตกูฏไหม เต่าก็บอกว่าฉันจักไปได้อย่างไร ขาก็สั้น เดินก็ไม่เร็ว พวกเราจักนำพาไปเอง ก็เพียงแต่ท่านรักษาปากไว้ให้ดี เต่าก็รับปากจึงให้เต่าคาบท่อนไม้ท่อนหนึ่งไว้ให้แน่น ส่วนหงส์ทั้งสองก็คาบปลายไม้ทั้งสองข้าง พาเต่าบินไป พวกเด็กๆเห็นหงส์พาเต่าบินไปจึงร้องตะโกนขึ้นว่า หงส์คาบเต่า ชิ่ว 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 เมื่อเต่าได้ยินนึกหงุดหงิด มันเรื่องอะไรของพวกแกเจ้าเด็กเปรต ก็เผลออ้าปากด่า และแล้วร่างของเต่าก็ล่วงหล่นจากเวหา ตกลงสู่พื้นดินในพระลานหลวง ร่างกายแตกเป็นสองท่อนถึงแก่ความตาย พระศาสดาครั้นทรงเล่าอดีตนิทานแล้วจึงตรัสว่า พึงสำรวมปาก มีปกติกล่าวด้วยปัญญา ไม่ฟุ้งซ่านแสดงอรรถะและธรรม คำพูดของเธอนั้นย่อมไพเราะ โทษมุสาวาทบุพกรรมของเปรตปากสุกร เช้าวันหนึ่ง ท่านพระนารทะซึ่งอยู่ที่เขาคิชกูฏออกไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พบเปรตนั้นในระหว่างทางจึงถามว่า ดูก่อนผู้จมทุกข์ เหตุใดผิวกายของท่านจึงรุ่งเรืองส่องสว่างไปในทิศทั้งหลายดุจสีทอง แล้วปากของท่านนั้นเล่าทำไมถึงเหมือนกับปากสุกร ท่านได้ก่อกรรมทำบาปอะไรไว้ในปางนั้น เมื่อถูกถามเปรตนั้นจึงเรียนพระเถระว่า ข้าแต่ท่านพระนาฏทะ เมื่อสมัยที่ข้าพเจ้าบวชอยู่ ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใส รักษากายด้วยความสำรวม ด้วยอานิสงส์ผลบุญนั้น จึงทำให้ข้าพเจ้ามีรูปร่างดุจดั่งมนุษย์ แต่มีสีกายรุ่งเรืองดั่งทอง ส่วนเหตุที่ข้าพเจ้ามีปากเหมือนดั่งปากสุกร เพราะข้าพเจ้าไม่รู้จักสงบระงับ ไม่สำรวมวาจา เอาแต่กล่าวนินทาดุด่าว่าร้าย ให้โทษแก่ภิกษุทั้งหลาย แม้จะมีผู้ปรารถนาดีคอยแนะนำพร่ำสอนข้าพเจ้า ก็ไม่อาวรณ์ที่จะละวาจาทุจริตนั้นๆ ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ปากของข้าพเจ้ากลายเป็นปากสุกรดังที่ท่านเห็น เมื่อพระนารทะกลับจากบิณฑบาตแล้วจึงทูลเรื่องที่ท่านได้เห็น ให้พระพุทธองค์ได้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนนารทะ เปรตตนนั้นเราได้เคยเห็นแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสแสดงโทษของวจีทุจริตและคุณแห่งวจีสุจริต ให้พระนารทะและภิกษุทั้งหลายได้ทราบความว่า เหตุที่ทำให้เปรตด้วยวจีทุจริตสี่อย่างคือหนึ่งพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ ผู้ประกอบวจีสุจริตจักมีผลมิให้ตกนรกและมิต้องมาเป็นเปรตสี่อย่าง คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ โทษมุสาวาท บุพกรรมของเปรตสี่ตน พระมหาโมคคัลลาเถระได้ถามบุพกรรมของเปรตทั้งสี่ ท่านทั้งสี่นี้ไฉนคนหนึ่งกอบเอาแกลบข้าวสาลีที่ไฟลุกโชนโปรยใส่ศีรษะของตนเอง อีกคนหนึ่งทุบศีรษะของตนด้วยค้อนเหล็ก ส่วนคนที่เป็นหญิงเอาเล็บจิกหลังกินเนื้อและเลือดของตนเอง ส่วนท่านกินคูถอันเป็นของไม่สะอาดไม่น่าปรารถนา นี่เป็นวิบากแห่งกรรมอะไรนอ ภรรยาของพ่อค้าโกงตอบว่าเมื่อชาติก่อน ผู้นี้เป็นบุตรของดิฉัน ได้ตีศีรษะของฉันผู้เป็นมารดา ผู้นี้เป็นสามีของดิฉัน เป็นพ่อค้าโกงข้าวเปลือกปนแกลบ ผู้นี้เป็นลูกสะใภ้ของดิฉัน ลักกินเนื้อแล้วกลับหลอกลวงด้วยมุสาวาท ดิฉันเกิดเป็นมนุษย์ เป็นหญิงแม่เรือน เป็นใหญ่กว่าสกุลทั้งปวง เมื่อสิ่งของมีอยู่ เหล่ายาจกขอแล้วเก็บซ่อนไว้เสีย ไม่ได้ให้อะไรจากของที่มีอยู่ ปกปิดไว้ด้วยมุสาวาทว่า ของนี้ไม่มีในเรือนของเรา ถ้าเราปกปิดของที่มีไว้ ขอคูถจงเป็นอาหารของเรา ด้วยเหตุนี้ ภัตแห่งข้าวสาลีอันมีกลิ่นหอมย่อมกลับกลายเป็นคูถ เพราะวิบากแห่งกรรมคือมุสาวาทของดิฉัน ก็กรรมทั้งหลายไม่ไร้ผล ผลกรรมย่อมไม่สาบสูญ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงกินและดื่มแต่มูตรคูถอันมีกลิ่นเหม็น มีหนอน